กลับมาเจอกันเบรกที่2นะครับกับรายการพระเครื่องสุวรรณภูมินะครับเหมือนที่กับผมพูดไว้ตั้งแต่เบรกแรกนะครับวันนี้จะพาไปรับชมเหรียญทรงพระผนวช ในหลวงรัชกาลที่10นะครับ เหรียญรัชกาลที่10ทรงพระผนวชนะครับจัดสร้างในปีที่ทรงเสด็จออกผนวชเมื่อวันที่6เดือน11พุทธศักราช2521นะครับประกอบไปด้วยเหรียญบาทน้ำมนต์ขนาด 7.5 เซนติเมตรนะครับเป็นเนื้อ ตะกั่วผสมดีบุกจำนวนไม่มากนะครับเหรียญทองคำ เงิน ทองแดงแกะเลขนะครับเป็นจำนวนชุด109ชุดเงินเดี่ยวแกะเลขจำนวน999เหรียญและเนื้อทองแดงกระไหลทองจำนวนเล็กน้อยนอกจากนี้ยังมีเหรียญเนื้อทองแดงลมน้ำตาลอีกประมาณ 84,000 เหรียญนะครับ พิธีมังคลาภิเษกเหรียญทรงพระผนวชณพระอุโบสถคณะรังสีวัดบวรนิเวศวันที่ 9 ถึงวันที่ 12 เมษายนนะครับ รายนามพระเถราจารย์ที่มานั่ง บริกรรมภาวนานะครับประกอบไปด้วย หลวงปู่ศรีจันทร์วัดศรีสุทธาวาสจังหวัดเลยนะครับพระราชสังวราพิมลหรือหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีรีนะครับและยังมีหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้ง หลวงพ่อบุญเลิศวัดราชสิทธารามนะครับแล้วก็ยังมีหลวงพ่อสิริวัชนะสงคราม หลวงพ่อถิวัดป่าเลไลนะครับหลวงปู่ดุลวัดศรีบุรพารามจังหวัดสุรินทร์หลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงหลวงพ่อเข็มวัดสุทัศน์เทพวรารามหลวงพ่อพุธวัดป่าสารวันหลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพนิมิตร อาจารย์วันวัดถ้ำอภัยดำรงจังหวัดสกลนครหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอม หลวงพ่อสุดวัดกาหลง หลวงพ่อเนื่องวัดจุรามณี อาจารย์นองวัดทรายขาว หลวงพ่อจวนวัดหนองสุ่มจังหวัดสิงห์บุรีหลวงพ่อพลวัดหนองคันทีจังหวัดสระบุรีหลวงพ่อเพิ่มวัดสันเพชรจังหวัดนครปฐม หลวงพ่อฤาษีลิงดำ นะครับจังหวัดอุทัยธานี หลวงปู่ศรีมหาวีโลนะครับ จังหวัดร้อยเอ็ดและยังมี หลวงพ่อพัดนะครับจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์แบนจังหวัดสกลนครอาจารย์จวนนะครับจังหวัดสกลนครนะหลวงปู่สามวัดไตรวิเวกจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นต้น การพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับเป็นเหรียญอาร์มนะครับเป็นทรงเสมาหลักการพิจารณานะครับเราไล่ตั้งแต่หูเหรียญนะครับไล่ตั้งแต่หูเหรียญก่อนนะครับลำดับแรก หูเหรียญนะครับถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับ ถือว่าเป็นบล็อกนิยมสุดนะครับบล็อกนิยมสุดดูตรงไหนครับในวงการเขาเรียกว่าบล็อกพระอาทิตย์นะครับก็คือบริเวณนะครับบริเวณด้านบนสุดนะครับใกล้ๆกับซุ้มที่จะจรดกับหูจะมีนะครับคล้ายๆ รัศมีนะครับครึ่งวงกลมนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าบล็อกพระอาทิตย์ถือเป็นบล็อกนิยมนะครับ หูเหรียญนะครับหูเหรียญจะไม่เรียบเห็นไหมครับจะมีความขรุขระขรุขระนะครับ คล้ายๆผิวมะกรูดมีความขรุขระนะครับอันนี้คือลักษณะของหูเหรียญกระหนกนะครับกระหนกสองฝั่งนะกระหนกลายไทยสองฝั่งนะครับ นะก็จะไม่เรียบเช่นเดียวกันนะครับ กระหนกลายไทยจะมีลวดลายนะครับเห็นไหมครับเนี่ยจะมีลายเป็นหยักเป็นหยักเป็นหยักนะ เป็นหยักเป็นหยักนะครับเห็นไหมครับ ขอบนอกนะครับขอบนอกจะมีลักษณะคล้ายๆวงกลมนะครับแล้วก็จะมีรอยหยักเห็นไหมครับ ขอบนอกสันขอบนอกจะไม่เรียบเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย ขอบนอกนะครับเห็นไหมครับเนี่ยผิวจะขรุขระขรุขระสำหรับสันขอบนอก นะ อันนี้คือสันขอบด้านนอกนะครับหลักการพิจารณาผิวต้องเป็นแบบนี้นะครับ ผิวคล้ายๆผิวมะกรูดนะครับบางตำแหน่ง บางที่นะครับก็จะมี ร่องรอยของรอยกลึงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วผิวจะเป็นมะกรูดแบบนี้นะครับ อันนี้คือสันขอบนอกนะครับให้ดูทั่วๆเหรียญนะครับ เสร็จแล้วสันขอบในนะครับสันขอบในก็จะมีอีกหนึ่งเส้นซึ่งจะต่ำลงมานะครับซึ่งจะเตี้ยลงมาจากสันขอบนอกนะครับ สังเกตดูดีๆนะครับเนี่ยสันขอบตรงนี้นะครับมักจะมีรอยบี้แบนนะครับเห็นไหมครับ บริเวณมุมนี้จะมีรอยบี้แบนเสมอสำหรับบล็อกที่มีพระอาทิตย์นะครับ แล้วก็จะปรากฏเส้นซ้อนนะครับเส้นซ้อนเนี่ย ปรากฏให้เห็นนะครับ เป็นเส้นนูนซ้อนมานะครับ พื้นผิวนะครับพื้นผิวตึงนะครับ พื้นผิวตึงประกายเสี้ยนนะครับสังเกตดูประกายเสี้ยน นะพระปั๊มนะครับจะมีกระแส ไหลเข้าหาขอบเหรียญแบบนี้นะครับเห็นไหมครับ ปรากฏอยู่ทั่วนะครับทั่วเหรียญนะกระแส รอยยืดนะรอยยืดของโลหะนั่นเองนะครับยืดไหลนะไหลเข้าหาขอบเหรียญนะครับ ต่อมานะครับต่อมามาดูเส้นพระเจ้านะครับเส้นพระเจ้าไล่ตั้งแต่มุม ซ้ายจรดขวานะครับเราจะสังเกตเห็นลายหนามโผล่มาคล้ายๆแสงอาทิตย์สาดนะครับจะมีลายหนามเล็กๆเล็กๆโผล่ขึ้นมานะครับอันนี้ของเก๊นะครับ ยังไม่สามารถทำได้แบบนี้นะครับเนี่ย หนามแหลมๆนะครับจะโผล่ออกมาบริเวณเหนือเส้นพระเจ้านะครับ บริเวณด้านบนนะครับด้านบนนี่จะมีเส้นแตกนะครับจะมีเส้นแตก คมๆหนึ่งเส้นนะครับวิ่งมา จากบริเวณนี้มาสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่บนความคมชัดนะครับเห็นไหมครับ เส้นพระเจ้า คมชัดลึกนะครับ พระเนตรนะครับพระเนตรนะครับ เห็นไหมครับพระเนตรจะเป็นเม็ดกลมนะครับแล้วด้านล่างจะมี จุดไข่ปลาอีก2เม็ดอยู่ด้านล่างนะครับนี่จะมีจุดไข่ปลาอีก2เม็ด นะครับ บริเวณนะครับบริเวณพระโอษฐ์พระโอษฐ์จะมีเส้นนูน1เส้นนะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นนูนอยู่1เส้นและบริเวณนี้จะมีเส้นแตกอีก1เส้นนะครับ สังคตินะครับสังคติเห็นไหมครับสังคติเราจะเห็นได้ว่าบริเวณ ด้านบนของสังคติบริเวณนี้จะมีลายหนามเล็กๆเช่นเดียวกัน นะครับ วิ่งเป็น โผล่ออกมาตั้งแต่ซ้ายจรดขวาเหมือนกันนะครับ จะมีลายหนามเล็กๆเล็กๆแทงขึ้นมานะครับ สังคติไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับ สังคติไม่เรียบขรุขระเป็นผิวมะละนะครับแล้วจะมี ลายเส้นเป็นเส้นขวางเป็นเส้นนูนแบบนี้นะครับหลายๆเส้นซ้อนกัน นะครับ นอกจากผิวมะละแล้วนะครับผิวขรุขระแล้วยังมีเส้นขวางนะครับ วิ่งเป็นทางยาวนะครับวิ่งเป็นทางยาวขวางไว้ จีวรนะครับจีวรมีความคมชัดนะครับ ทุกเส้นสายมีความคมชัดนะครับด้านบนสุดนะครับเราจะเห็นสังเกตเส้นขนแมวเห็นไหมครับจะมีเส้นแตกเล็กๆนะครับแซมอยู่ในร่องจีวรนะครับ ต้องคมๆแบบนี้นะครับ แต่ละร่องนะครับแต่ละร่องก็จะมีเส้นแซมนะครับมีเส้นแซมแทบจะทุกริ้วของจีวรเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้ามีตาพระอาทิตย์แบบนี้นะครับมีตาพระอาทิตย์แบบนี้ จำไว้นะครับเหนือศีรษะก็จะมีเส้นแตก เหนือศีรษะจะมีเส้นแตกแล้วก็เนี่ย จะมีเส้นแตกอีกประมาณสัก 3-4 เส้นบริเวณนี้นะครับเห็นไหมครับจะมีเส้นนูน อันนี้ถือเป็นบล็อกนิยมสุดนะครับบล็อกนิยมสุดนะครับถ้าเป็นบล็อกนี้นะครับตัวหนังสือจะนูนตัวอักษร ตัวเลขนะครับขอประทานโทษ ตัวเลขจะนูนแต่ถ้าไม่ใช่บล็อกพระอาทิตย์นะครับตัวเลขจะจมลงไป จะจมลงไป ถือเป็นบล็อกนิยมนะครับมีพระอาทิตย์แล้วก็มีเส้นแตกบริเวณนี้นะครับ จุดต่อมานะครับพื้นผิวเห็นไหมครับประกายเสี้ยน ประกายเสี้ยนวิ่งนะครับสาดเป็นทิวแถวเลยเป็นรอยยืดของโลหะนั่นเองนะครับด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะมีเส้นแตกนะนี่บริเวณนี้นะครับนี่3เส้นนี่เว้นมาอีก1เส้นนะครับจะมีเส้นแตกคมๆนะครับ ต้องคมแบบนี้นะครับ คมชัดลึกนะครับทุกเส้นเลย ตัวอักษรนะครับเป็นลายเซ็น ลายเซ็นก็ อ่านได้ใจความนะครับ ประกายเสี้ยนนะครับ สาดเป็นทิวแถวเลย สังเกตดูดีๆนะครับบริเวณพื้นขวามือเรานะครับขวามือเราก็จะมีเส้นแตกนะครับวิ่งหน้า เป็นเส้นแตกวิ่งนะครับคมๆเลย1เส้นนะครับบริเวณพื้น ในร่องนะครับในร่องด้านในเนี่ยของแต่ละร่องเนี่ยเราจะสังเกตเห็นว่าจะมีประกายเสี้ยนเหมือนที่พื้นเหรียญนะครับแม้กระทั่งในร่องแบบนี้นะครับตามซอกตามอะไรเราจะสังเกตเห็นประกายเสี้ยนนะเห็นไหมครับเนี่ยมันไหลเข้าหาขอบเหรียญ นะครับรอยยืดนั่นเองรอยยืดของโลหะนะครับ ในร่องนะครับจะมีนะครับเวลาเราส่องเราจะเห็นประกายเสี้ยนนะครับ อันนี้คือจุดสังเกตบริเวณด้านหน้านะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นงานกรุ๊ปนะครับตัวเป็นฝ้าพื้นเนี่ยใส นะงานของฝรั่งเขาเรียกงานกรุ๊ปนะครับ บริเวณพักๆเห็นไหมครับก็ ผิวจะไม่เรียบเช่นเดียวกันนะครับนะผิวขรุขระนะครับผิวจะขรุขระขรุขระ ใบหูนะครับบริเวณเนี่ยนะครับด้านในจะมีจุดไข่ปลานะครับเห็นไหมครับเป็นเม็ดกลมๆเลย ด้านหลังนะครับด้านหลังการเจาะหูเหรียญนะครับเจาะไม่ใหญ่นะครับเจาะแค่พอห่วงสอดใส่เข้าไปได้นะครับ หูเหรียญ เห็นไหมครับพื้นผิวไม่เรียบถ้าเรียบตึงเมื่อไหร่เกเมื่อนั้นนะครับเนี่ยเขาจะมีเสี้ยนเห็นไหมครับ จะมีเสี้ยนแล้วจะมีรอยบี้แบนของโลหะเนี่ยเห็นไหมครับจะมีลักษณะเป็นแบบนี้ นะ จะมีเสี้ยนตั้งขึ้นแล้วก็ทะแยงมุมนะครับเนี่ยไขว้ไปไขว้มาแล้วรอยบี้แบนนะครับรอยบี้แบน จะเป็นเหมือนกันทุกเหรียญเฉพาะบล็อกนี้นะครับบล็อกพระอาทิตย์ตัวหนังสือนูน เห็นไหมครับสันขอบก็จะมีลายเส้นเช่นเดียวกัน สันขอบนอกเห็นไหมครับ จะมีลายเส้นคมๆเลยนี่ ทั่วนะครับเห็นไหมครับ จะมีรอยถากนั่นเองขอบจะไม่เรียบนะครับเห็นไหมครับ อันนี้คือขอบหลัง รอยล้นรอยปลิ้นนะครับบริเวณนี้จะมีช่องว่างนะครับช่องว่างเพราะฉะนั้นแล้วจะมีรอยปลิ้นโผล่ออกมาบริเวณนี้นะครับเป็นจงอยเป็นเนื้อกระเดิดยกสูงขึ้นมานะครับแล้วก็บริเวณฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้มุมนี้ก็มี นะครับมุมนี้ก็มีรอยล้นนะครับ รอยล้นจะปรากฏ ในบริเวณที่ต่างๆนะครับ พื้นผิวตึงประกายเสี้ยนเห็นไหมครับประกายเสี้ยน ไหลเข้าหาขอบเหรียญเลยขอบเนี่ยยกตั้งค่อนข้างสูงนะครับสังเกตดูดีๆนะครับบริเวณสันขอบเนี่ยสันขอบด้านบนเนี่ยจะยกสูงเป็นพิเศษนะครับยกสูงเป็นพิเศษแล้วจะมีรอยครูดเห็นไหม เนี่ยจะมีรอยครูดเป็นซี่ๆซี่ๆซี่ๆแบบเนี้ยคล้ายๆรอยตัดนะครับ ของเก๊เนี่ยมันจะไม่คม นะของเก๊มันเวลาโดนถอดพิมพ์มานะครับรอยครูดพวกนี้มันจะไม่คมนะมันจะเป็นมนๆลู่ๆนะครับนะ ของแท้จะเป็นอย่างนี้นะครับขอบยกสูงนะขอบด้านหลังนะครับยกสูงมีรอยเนี่ยเห็นไหมครับมีรอยถาก คล้ายๆตัวตัดเป็นรอยครูดนั่นเอง นะครับพยายามจำช่องไฟไว้นะครับช่องไฟหยาบๆแบบนี้นะครับแต่ละร่องอย่างบริเวณเนี้ยมีเส้นนูนเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะมีพระปรมาภิไธยย่อนะครับมีสัญลักษณ์มวก.นะครับ ตัวหนังสือต้องคมชัดนะครับคมชัดลึกเห็นไหมครับ ซ้ายมือเรานะครับซ้ายมือเราจะมีเส้นนูนเห็นไหมครับจะมีเส้นนูนๆอยู่นะเป็นเส้นไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่จะผิวไหวตามธรรมชาตินะครับ แล้วก็จะมีเส้นแตกวิ่งเห็นไหมครับหนึ่งเส้น บริเวณปลายนะครับปลายของอันแรกนะครับปลายยอดเนี่ยนะครับจะมีเส้นแตก นี่ก็จะมีเส้นแตกนะครับ เป็นเส้นที่คมนะครับ ด้านล่างนะครับด้านล่างบริเวณซ้ายมือเรานะครับคำว่ามหาวชิราลงกรณ์บริเวณนี้นะครับแถวแถวรอเรือชอช้างเนี่ยบริเวณมุมนี้นะครับจะมีเส้นขนแมวหลายๆเส้นนะครับซ้อนกันนะครับเห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกซ้อนกันอันนี้เฉพาะบล็อกนี้นะครับบล็อกนี้จะเป็นแบบนี้บล็อกนิยมสุด เห็นไหมครับเส้นแตกพวกนี้ต้องคมนะครับคมชัดลึกแบบนี้เลย นะครับ บริเวณนี้ก็มีนะครับ คำว่า6พฤศจิกานะครับด้านล่างเห็นไหมครับด้านล่างก็จะมีเส้นแตกจะมีเสี้ยนนะครับเห็นไหมครับคมๆเลยเลขหนึ่งก็จะมีเส้นแตกเห็นไหมครับ จะมีเส้นแตกทิ่มลงมา หนึ่งเส้นแล้วเส้นพวกนี้ต้องคมนะครับคมชัดลึกทุกเส้นเลย ทอทหารนะครับทอทหารบริเวณนี้ จะมีเส้นแตกครับจะมีเส้นแตก วิ่งมานะครับ เหนือคำว่าวิทยาลัยนะครับวิทยาลัยก็จะมีเส้นแตกบริเวณนี้วิ่งมาแล้วก็จะมีเส้นเฉียงไปอีกหนึ่งเส้นวิ่งมาจรดนะครับสายฟ้านะครับ คมชัดลึกนะครับ ขอบนะครับไม่ว่าจะมองมุมใดองศาใดก็จะมีรอยครูดเห็นไหม สันขอบในนะครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งฝั่งเมื่อกี้ดูหนึ่งฝั่งใช่ไหม เห็นไหมครับชัดเจน รอยครูดหยาบๆนะครับ ด้านข้างนะครับทีนี้มาพิจารณาตัวตัดนะครับ นี่คือลักษณะตัวตัดลงไม่สุดมีดนะครับเกือบจะสุดแล้วนะครับแต่ว่าลงมาจนถึงนิดเดียว นะเกือบจะสุดมีดแล้วแล้วก็ฉีกขาดออกไป นะครับ ตัดหยาบๆนะครับตัดหยาบๆร่องรอยของการฉีกขาดของโลหะนะครับลงเกือบจะสุดมีดนะครับ อีกหนึ่งฝั่งนะครับ เช่นเดียวกัน นะครับเป็นเหมือนกันนะครับลงเกือบสุดมีด ไม่เข้าใจส่งรูปมาถามนะครับเนื่องจากว่าปัจจุบันเนี่ย พบเจอของเทียมเลียนแบบเนี่ยค่อนข้างเยอะพอสมควร นะครับแต่ว่าถ้าพิจารณาดีๆนะครับ ในตัวเหรียญในชิ้นงานก็จะไม่เหมือนนะครับเพราะว่าเหรียญทรงพระผนวชนั้นรายละเอียดของการแกะบล็อกแกะแม่พิมพ์ค่อนข้างเยอะนะครับค่อนข้างเยอะ องค์ประกอบโดยรวมเนี่ยขอบนอกขอบในเนี่ยมีองค์ประกอบมีตำหนิทุกพิมพ์นะครับมีตำหนิทุกพิมพ์เพราะฉะนั้นแล้วของเทียมทำเลียนแบบเนี่ยทำได้ไม่ใกล้เคียงนักนะครับ สนใจส่งรูปถ่ายมาได้นะครับตามไลน์ที่อยู่ทางด้านล่างหน้าจอ นะครับสแกนได้อะไรได้นะครับสแกน QR code ได้เลย นะครับ เอาละเบรกนี้ว่ากันมาพอสมควรนะครับเราพักกันสักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวเบรกหน้าผมจะกลับมาตอบคำถามให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังกันครับ